เข้าใจว่าเอ๊ะมะเร็งมันเข้ามาในหมู่บ้านเราได้ยังไงทั้งที่ชีวิตเราก็ปกติจริงๆไม่ปกติสมัยก่อนเลยเราจะใช้มะกรูดล้างจานใช้น้ำซาวข้าวล้างจานนะคะแล้วก็เนี่ยเราไปหมักเป็นน้ำมะกรูดเหมือนพี่รวยบอกถ้าเราไม่มั่นใจในผักนะคะที่เราไปซื้อมาจากตลาดเราไม่ได้ปลูกเองนะคะตัวนี้ครึ่งแก้วนะคะหรือสองสามช้อนใส่ในน้ำหนึ่งกะละมังใส่ลงไปนะคะน้ำหมักมะกรูดนะคะแล้วก็แช่ผักลงไปสิบห้านาทีขึ้นไปนะคะมันจะช่วยลดสารเคมีที่เขาฉีดพ่นมาในผักได้นะคะผดผื่นคันนะคะเอาไปทาผิวได้นะคะนี่คือน้ำหมักมะกรูดของเรานะคะทีนี้กลับมาที่สารเคมีตัวนี้โคกหนองนาถ้าพาท่านมาใช้สารเคมีเราจะไม่มาให้มันเสียเวลาของพี่น้องที่สละเวลามาไปซื้อใช้เลยค่ะสิบบาทเยอะแยะนะคะแต่เรามาเพื่อลดตัวนี้นะคะลดสารเคมีด้วยการใช้น้ำด่างน้ำด่างก็มาจากขี้เถ้านะคะขี้เถ้าผงขี้เถ้าวิธีทำน้ำด่างก็คือเอาสมมติว่าเรามีขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะเอามามาแบ่งเป็นสี่ส่วนนี่คือหนึ่งส่วนหารสองก็เป็นสองจากสองมาหารอีกสองก็เป็นหนึ่งในสี่มาใส่แค่นี้ค่ะใส่แค่หนึ่งในสี่เอาผงนี้เอาหางช้อนตักเข้าไปค่ะใส่เข้าไปเติมน้ำให้ประมาณนี้เขย่าเขย่าตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนเขาจะค่อยๆปลดปล่อยนะคะด่างออกมานะคะแล้วก็จะได้น้ำที่ใสอยู่ข้างบนแล้วก็อ่า อ่าตะกอนของดินดินที่เข้าอยู่ข้างล่างเราก็จะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะแล้วก็จะได้น้ำใสๆอย่างนี้มาเขาวันนี้จะมาลดสูตรตัวนี้เพิ่มสูตรตัวนี้ลงไปเพื่อให้มันมีฟองแล้วก็ล้างกำจัดคราบได้ดีนะคะด่างตัวนี้นะคะด่างจากธรรมชาติไม่มีอันตรายถ้าเอาไปซักผ้าจะทำให้ผ้านุ่มเหมือนเราไปฟอกไหมนะคะเวลาเราไปฟอกไหมเราต้องใช้น้ำใช้ด่างในการตีไหมให้มันฟูมันนุ่มก่อนใช่ไหมคะถ้าไปซักผ้าก็ผ้าก็จะไม่เหม็นนะคะอ่านี่ค่ะตัวที่หนึ่งนี่คือสารเคมีนะคะอ่าแล้วตัวที่สองก็คือถ้าเราไปซื้อเขามาเขาไม่มีน้ำมะกรูดโรงงานไม่มีมาหมักน้ำมะกรูดให้คุณใช้แล้วค่ะเขาจะใช้กรดมะนาวนี่ก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ให้กลิ่นหอมมะนาวเราได้กลิ่นนี้เราก็จะรู้สึกชื่นใจนะคะนะคะลองดมดูค่ะอ่าเราก็จะโอ้ยหอมมะนาวมากขอโทษไม่มีแล้วค่ะไม่มีเวลาไปหมักมะนาวให้โรงงานนี่นะมะกรูดนะคะลองนะคะใครนั่งใกล้ก็จะได้เป็นคนทดลอง <laughs> ก็จะได้เรียนรู้นะคะนี่ก็คือกรดมะนาวอันนี้ก็คือวัตถุกันเสียนะคะเมื่อเขาทำมาแล้วนะคะเขาปรุงแต่งใครท่านใดสนใจก็สามารถลุกขึ้นมาดูมานี่ได้นะคะเขาก็จะใส่กันเสียไปให้เราแต่เราจะใช้ตัวนี้นะคะเราใช้เกลือเกลือแกงทานได้ไหมคะได้นะคะเพราะฉะนั้นทานได้ก็ไม่เป็นอันตรายแล้วก็ทำให้ฆ่าเชื้อโรคและด้วยได้ด้วยน้ำเกลืออ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กันเสียปลาร้าเวลาเราไปทำปลาร้าใส่เกลือเป็นไงคะมันเน่าไหมคะมันไม่เน่าเนาะเอ๊ะหรือว่ามันเน่า
ใส่น้อยมันก็เน่า
หยอกพี่น้องเฉยๆนะอ่าอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวทีนี้เราเอากันเสียเราใช้อะไรแทนเราใช้เกลือนะคะทีนี้เราก็จะไม่ใช้เราลดสารเคไปหนึ่งอย่างการเสียรสมะนาวแล้วใช้น้ำหมักนะคะ
ใส่พอดี
เราไม่ใช้ ทีนี้เขาก็จะเอาสิ่งผสมอาหารมาให้เรานะคะ เราก็ไม่ใช้นะคะ เราจะใช้ขมิ้นต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ขมิ้นเราก็ไม่ต้องซื้อ พี่น้องอย่าสังเกตว่าสิ่งที่ได้มานี้ไม่ต้องไปซื้อ เห็นไหมคะนี่คือพ่อหลวงสุดยอดมากนะคะอ่าคนเขาเรียกว่าฐานคนมีน้ำยา ต่อไปนี้พี่น้องจะไม่ใช่คนไร้น้ำยาต่อไป แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าพี่น้องไร้น้ำยานะ แต่หมายถึงว่าน้ำยาที่ไร้สารเคมี สารพิษนะคะ สารเคมีที่เป็นพิษ เชื่อว่าพี่น้องมีน้ำยา แต่มีน้ำยาที่เป็นสารพิษนะคะ ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผงข้นทำให้มันเหนียวหนืดแล้วก็เพิ่มฟองอะไรเงี้ย พี่น้องไปเวลาที่